สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวีซ่าแล้วก็อินเตอร์249ค่ะ วันนี้มีคำถามอะไรมาค่ะ ตอบให้
พี่แพตตี้ครับวีซ่าอเมริกาเนี่ยถ้าได้วีซ่าท่องเที่ยวแล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานได้ไหมครับ
คำถามนี้แบบว่าจี๊ดใจมากเลยนะ เพราะว่าเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้ล่ะ ต้องบอกก่อนว่าเราพูดในคลิป เราพูดความจริง แล้วก็เราพูดในเรื่องของทางการก่อนนะ ว่าจริงๆเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเราอยากจะเข้าไปทำงานในอเมริกา เราต้องขอวีซ่าถูกกฎไม่ว่าจะเป็นวีซ่า H1B หรือวีซ่า O1 ซึ่งจะมีการกำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครให้ตรงกับการที่เขาร้องขอ แต่ทีเนี้ยบางคนอ่ะอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นวิธีซิกแซกคือการเอาวีซ่าท่องเที่ยวอ่ะเข้าไปเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงาน ซึ่งมันมีผลในระยะยาวมากๆเลย ข้อแรก ถ้าคุณใช้วีซ่าผิดประเภทไปท่องเที่ยวแต่แอบไปทำงาน หรือเอาวีซ่าเหล่านี้แล้วอยู่เกิน แล้วคุณคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวจ้างทนายหรือมีคนรู้จักเนี่ยทำวีซ่าให้ ถ้าในคลิปนี้นะคะจะบอกว่าไม่สนับสนุน เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอาจจะเกิดการถูกเนรเทศ หรืออาจจะทำให้บางอย่าง มันไม่ได้มีผลดีกับการอาศัยอยู่ในอเมริกาของเรา ดังนั้นท่องเที่ยวคือเที่ยว ถ้าจะไปทำงานเราตรวจสอบก่อนว่าเรามีคุณสมบัติที่จะทำวีซ่าทำงานได้หรือไม่ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะเจอปัญหามากมายก่ายกองที่จะตามมา ดังนั้นแล้ววีซ่าท่องเที่ยวของสหรัฐอเมริกา B1/B2 ก็คือท่องเที่ยว แล้วก็เข้าไปศึกษาดูงานเข้าไป เขาเรียกว่า business เนาะทำธุรกิจ แต่ไม่ได้หมายความว่าไปทำธุรกิจคือเป็นนักลงทุน เพราะตัวนั้นคือ E2 คือวีซ่านักลงทุนนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจประเภทวีซ่าด้วย ดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเข้าไปท่องเที่ยวแล้วอยากจะทำงานก็กลับมาขอที่ประเทศไทยเดินเรื่องใหม่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลานาน แต่ก็รอเถอะเพราะว่ามันถูกกฎมากกว่าค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ทั้งโทรศัพท์เข้ามาไลน์เข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวีซ่ายินดี เพราะอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่ทำให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่าทุกประเทศทั่วโลกติดตาม Inter 249 กับ Patty K นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
จะวีซ่าแบบไหนก็ไม่ใช่ปัญหา ให้เราช่วยคุณวางแผน แล้วรับรองว่าการขอวีซ่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กดติดตามเลย